เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนที่3ครับผม จบ เหลือแต่ยางอย่างเดียวแต่ว่าไม่พลือยางค่อยเปลี่ยนก็ได้ เดี๋ยวขายวัวขายควาย ซื้อยา เอาที่แบบว่าดูแล้วสบายตาก่อน ก็จบแค่นี้ครับเราติดสติกเกอร์ไม่เหมือนครับผม ข้างขวาเราจะติดแบบนี้โมโน่มันจะอยู่ตรงข้ามHKS แต่ว่าฝั่งซ้ายเรา โมโม่มันจะอยู่ข้างหลังครับผมอันนี้เอา911นะอยู่ข้างหลัง คือว่าเอาไว้เป็นแนวทางครับผม ขับสบายๆรถเดี๋ยวมาดูข้างซ้ายครับผม ข้างซ้ายโมโม่มันจะอยู่ตรงที่ประตูหลังแต่ว่า919มันจะอยู่ข้างหลังนะ คือว่าเอาไว้เป็นแนวทางครับผม โอ้สวยมากเลยคล้ายๆกับรถโปลิสของประเทศมาเลเซียเลย <laughs> รถโปลิส มารุมันจะอยู่ข้างหลังแบบนี้แต่ว่ามันจะเป็นสีน้ำเงินครับผม แต่ว่าของเราสีดำมันไม่เหมือนครับผม โอเคป้ายมาเลยอะไรก็ โอ้ขึ้นเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่เข้าไปเหยียบเบรกหน่อยเลย เหยียบเบรกให้ดูหน่อย กับพริบ ไฟกับพริบไหม ครับผม โอเคครับผมสุดยอดครับผ่าน ใครสนใจแต่งแนวนี้มาที่ร้านพี่บอลได้เลยหน้าบิ๊กซีห้างบิ๊กซีจังหวัดปัตตานีครับผม มาดูได้เลย การแต่งสติ๊กเกอร์อะไรก็ เชิญมาที่นี่ได้เลย อันนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้ายครับผม ดูแล้วมันไม่ใช่แท็กซี่แล้ว ถ้าเข้าไปในประเทศมาเลเซียเนี่ยมันจะเป็นรถโปเลสทันทีเลย มันจะข้างตรงที่ว่าโปเลสตรามารุมันจะเป็นสีน้ำเงิน <laughs> แต่ว่าของเราเป็นสีดำครับผม โอ้โหหล่อๆครับผม